กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่สุคนว่าสิเป็นพี่น้องพังไทยพี่น้องพังลาวพี่น้องปังเทศบ่าวยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ อ่ามาพอมาเจอกับบ่าวยาวมื้อนี้บ่าวยาวกะ พาพี่พาน้องมาอันอยู่บ้านน้องราตรีเนาะพี่น้องเนาะบ้านน้องราตรีซึ่งบ่าวยาวก็มาเจออันทั้งครอบครัวบ่เตียงทองเพิ่นเนาะพี่น้องอ่าเพิ่นพากันมาแต่ไสเนาะแล้วก็คือเห็นแบะมาหาน้องราตรีเนาะ อ่าบ่าวยาวก็สิเข้าไปหาเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องว่าเพิ่นมาหยังเนาะบ่าวยาวสิเข้าไปเล่นน้ำน้องบิวตี้พร้อมพี่น้องหรือว่าหาอันพาน้องบิวตี้มาเที่ยวบ่จังไดเนาะพี่น้องโอเคจังไดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องอ่าน้องวิวมาหยังนี่
น้องวิวมาเที่ยวอ่ะสบายดีละสบายดีจ้า
สบายดีเราไปเบิ่น โดย <laughs> สบายดีดูสบายดีดู
สบายดี
โอ้สบายดีจ้ำ
อายผมมา
นี่เนาะอันนี้ก็น้องน้องไปเพิ่นบ่นี่
แม่นแล้ว
อื ม สบายดีล่ะ
สบายดี <laughs>
<laughs> เอาพากันมาแต่ไสนี่
มานี่มาแต่สวรรค์พากันไปซื้อเครื่อง
น้องวิวไป โอ้ไปซื้อเครื่องใช้น้องวิวนี่บ่
โดยแม่นแล้ว
อ๋อ
บ่ได้ไปตะรุนนะ
ผู้ดังเป็นยังนี่ผู้ดังเป็นยังนี่
ไปล้ม
เฮ้ยผู้ดังเป็นยังนี่เฮ้ยผู้ดังเป็นยังนี่เป็นกี่ดื้อนะพี่น้อง
กำลังเฮ็ดหยัง
เอ อ
นี่ไม่เฮียนะ
โดยโดยโดย
เฮ้ยไม่เฮีย
อ่าโอเคเนาะพี่น้องอ่าบ่ยาวเข้ามากะมาเห็นทั้งบ่เตียงทองเพิ่นน่ะเนาะเพิ่นมาเฮ็ดหยังเนาะอ่า
สบายดีพี่น้อง
สบายดี เดี๋ยวบ่เตียงมาเฮ็ดหยังอันนี้น่ะ
มาเฮ็ดทงเฮ็ดท่านนี่แหละพี่น้อง <laughs> ตกอัพแล้วพี่น้องเฮ็ดได้
ว้า ตกอ่ะ
มาเผาถ่านใช่น้องราตรีพอได้
โอ้
เงินเติมน้ำมันรถเนาะ
โดยโดยก็เห็นพาครอบครัวครอบครัวมานำบ่มื้อนี้จังได
เออโดยเอาเว้าหยอกได้พี่น้องเอ้ย
อืม
เนาะอ่าบ่เตียงมื้อนี้น่ะ คือพาอันทางสาวใบเพิ่นเพิ่นอยากมาซื้อเครื่องอยู่ตลาดพี่น้องเอ้ย้
โอ ซื้อเครื่องของน้องบิวตี้เห็นบ่
แม่นแม่นซื้อเสื้อผ้านั่นแหละแล้วก็
อ่าของ
บ่เตียงก็เลยเลยมาอันน่ะหาน้องราตรีเพิ่นเลยเพราะว่า
อ๋อ
อ่าให้เพิ่นพาช่างเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งหม้อง อ่าที่ อ่าสะบุญบรรณาซื้อที่ให้พู้นแหละแล้วก็หม้องบ่เตียงสิปลูกเรือนให้นี่แหละพี่น้องเอ้ยพอดีช่างเพิ่นบ่รู้เนาะ
อื มโดยโดยโดย
ก็เลยให้น้องราตรีโทรโทรคุยกันกับช่างแล้วก็ให้พาอันเพิ่นไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยแล้วก็ให้เพิ่นไปยามเบิ่งว่าน้ำนี่มีหรือบ่หรือบ่มีเนาะว่าสิเจาะได้หรือบ่ได้หั้นนะพี่น้อง
อ๋อยังยังบ่ได้เจาะบ่น้ำนะอ๋อยัง
ยังบ่ได้เจาะแต่ว่ามาเบิ่งก่อน
มาเบิ่งก่อน
ว่าสิเจาะได้หรือบ่ได้แล้วก็ เดี๋ยวจั่งว่ากันหั้นนะพี่น้องเอ้ยตกลงคมราคากันก่อนเนาะ
โอ้ โดยโดยโดย
เพิ่นก็บอกว่าห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เพราะว่าน้ำมันหายากแม่น
อ๋อรุ่นเนาะจักสิได้บ่ได้
แล้วก็เพิ่นว่าอาจเปอร์เซ็นต์น่ะอาจจะพอมีอยู่แต่ว่าค่าเจาะก็สิแพงแน่พี่น้องเอ้ย
โดยโดย
แบบหยุ่มเอาหรือว่าโยกเอาธรรมดานี่หมื่นหนึ่งพู้นใดพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอา
โอ้โห อ๋อ
โหดแฮงเนาะ ปกตินี่ว่าเตียงเคยเจาะมีแต่ห้าพันบ่เกินหกพันบาทประมาณนี้พี่น้องแต่เพิ่นว่า
อ่า ประมาณนี้ โดยโดย
ตอนนี้น่ะน้ำมันก็แพงมีหยังก็แพงแล้วก็
โอ้ <laughs> มื้อละสองแสนพี่น้องเอ้ยไป
แม่น หมื่นหนึ่งเลยเพิ่นเอาพี่น้องหมื่นบาทเนาะ
อื มโดยโดย
ก็อีกสองสามมื้อแล้วก็เพิ่นจั่งสิลงมาเอารถมาเจาะเบิ่งตัวจริงว่าสิได้หรือบ่ได้แล้วจึงเดี๋ยวจั่งว่ากันอีกทีหนึ่งพี่น้องเอ้ย
สิได้รู้เนาะว่าเป็นจั่งใดก็อ๋อโดยโดยโดย อ่าโอเคซั้นเนาะบัดนี้บ่เตียงสิอ่ากลับมาส่งน้องบิวก่อนบ่
แม่นแม่นมาส่งทั้งน้องบิวสาวใบเฟิร์นเพิ่นก็สิออกมาใหม่อีกพี่น้องเอ้ย
แล้วกลับมาอีกบ่ อ๋อ
ก็คือเก่าพู้นแหละคันตะเว็นบ่ตกดินก็บ่ได้ <laughs> บ้านดอกพี่น้องเอ้ย
โดยโดยซึ่งอ่าบ่าวยาวกับบ่เตียงก็รู้กันดีเนาะพี่น้อง
เนาะ แม่นมีแต่ไปก็ไปนี่ก็ข้าวเที่ยงยังบ่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย
ว่า โดย บ่อ๋อกินข้าวกินน้ำแหน่ซั้นเนาะโดยโดยโดย
อ่าโดยก็สิขอตัวเมื่อส่ง
โดยอ่าขอบมุกขอบใจหลายๆซะเนาะบ่เตียงมื้อนี้ก็
แม่นนะ
อ่ามาส่งน้องบิว
บ่ยาวก็สิได้เฮ็ดภารกิจเนาะอ่าได้เอาข้าวเอาน้ำไปให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดย โดยโดยโดย
เอาไปบ่เตียงไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีเนาะพี่น้องกลับก่อนแล้ว
อ่าสบายดีบ่เตียงโดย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  จ้าก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่ยาวก็กระเทินได้อ่าถ่ายคลิปแต่เนาะบ่ยาวก็ที่จริงบ่ยาวสิเอาข้าวมาข้าวสารมาให้เพิ่นสร้างหลังนี้แหละนะพี่น้องแต่บังเอิญว่าเพิ่นอยู่ใกล้กันเนาะบ่ยาวก็เลยอ่าจั่งใดก็สิเข้าไปหาน้องราตรีเนาะไปเล่นไปเว้านำเพิ่นก่อนจักบาท <laughs> อ่านี่ก็เป็นไม้พี่น้องไม้อัน <coughs> เพิ่นสิเผาถ่านนั่นแหละเนาะกำลังเรียงนี่โอ้ก็โอเคเนาะพี่น้องจั่งใดก็เข้าไปหาอันน้องราตรีกับอ้ายเพิ่นกันเลยพี่น้องเอ้ยอุ๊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 ยสบายดีน้องล่ะ เออใช้เฮ็ดยายไปใช้บัดนี้
อยู่เทิง
อยู่เทิง เฮ็ดยายเฮ็ดหยังอยู่
อยู่ไม่ได้หนู
เฮ็ดหยังกันน่ะใช่ล่ะบ่บ่สำบายบ่นั่นหยังน่ะคือไอ้คอกๆสำบายอยู่
บ่สบายอยู่ อยู่ดีมีแห้งอยู่ลูก
โดยโดยมานั่งร่วมนานนี่ก็ท่า
เขาเหงาเขาอยู่
สบายดียาย
สบายดี
โดยอันอันนี้เด้อพากันกินข้าวกับหยังกินเงียบๆอยู่
อืมอ่าข้าวอันก็มันไก่อันเตรียมซื้อให้
โอ้เพิ่นซื้อข้าวกล่องมาให้
โดย
โดย
โดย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 เขามาเล่นน้ำบัดนี้เพราะว่าอัน <coughs> เอาข้าวสารมาให้เฮือนซานหลังนี้นะ
โดย
คือว่าอันเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานล่ะบ่
อืมยังท่าเสาอยู่
เพิ่นกำลังถากเสา
โอ้เห็นแล้วบ่เสาเจ้าของ
อืมยังบ่เห็น
ยังบ่เห็นซ้ำ
เห็นแต่ในคลิปอ้ายนั่นแหละ
อ๋อ
<laughs>
เอออ้ายก็เข้าไปบังเอิญเห็นซื่อๆนี่แหละ
โดย
เห็นอันโคโลอยู่ ยังบ่ได้ตั้งเนาะ
ยัง
ยังบ่ได้ลงมือ
เพิ่นว่าประมาณสอง
คือว่าสิเจาะน้ำบ่
โดย
สามมื้อ
อ๋อ
เพิ่นยังบ่ทันมา
โดยโดยโดยคือว่าน้ำบ่มีบ่แถวนั้นเป็นได
กะบ่รู้ยังบ่ทันเจาะเบิ่ง
อ๋อ โดย มื้อนี้บ่หัวเนาะมื้อเนาะ
หัวแล้วไม่ราตีกัน
สงสัย สงสัยอันบ่ได้กินมื้อนี้ บ่ได้ต้มใส่มื้อนี้ <laughs> ครอบครัวอารมณ์ดี <laughs> เอ่อดีใจบ่ดีใจบ่วันนี้สิได้แบบว่า
โดยดีใจ
โดย
โอ
สุดๆแหละ
้
บ่คิดบ่ฝันว่าสิมีมื้อนี้วันนี้
อ๋อ ความรู้สึกเนาะ
โดย
แบบบอกบอกบ่ถูกนะเนาะว่าง่ายๆก็
โดย
บอกบ่ถูกว่าสิอั่นจักดีใจหรือว่า <laughs> แน่ๆก็คือดีใจหั้นแหละเพราะว่าไผสิคิดว่าสิได้เรือนชาน เนาะ
โดย
บ่นึกบ่พัน
บ่นึกบ่ฝันอ๋อ
ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็บ่คิดว่าสิมีมื้อนี้
อืม ทั้งที่บ่รู้จักกันแม่นบ่
โดย เพิ่นก็บ่รู้จักเรา เราก็บ่รู้จักเพิ่น
โดยโดยโดย
เพิ่นช่วยส่ำนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณนำเพิ่นหลายๆแหละ
โดยโดยโดย บัดช่วงนี้ก็ฝนตกบัดนี้
โดย
อ่าในการเพิ่นปลุกเพิ่นสร้างก็สิล่าช้าหน่อยหนึ่งเนาะ
โดย
โดย
<coughs> เพราะว่าถ้าฝนตกลงมานี่ก็ เฮ็ดบ่ได้คือว่าหั้นนะ ถ่านก็จูดบ่ได้
โดย
ฝนตก
<laughs>
<laughs> เอ่อหาสิเลี้ยงบ่น่ะ
โดย อันกองเช้านี้ แล้วก็อันมาไปเบิ่งเพิ่นเจาะน้ำก่อนก็เลยเช้าก่อน
อื ม อันเลี้ยงเช้านี้บ่นี่หลายนะปะโถ
โดย
เก่งแท้ เลี้ยงขึ้นเบิดทีเดียวเลยบ่จึงจิหรือว่าจั่งใด
อันกะถ้าเต็มน่ะก็พอแม่นกองเตาใหม่อีก
อืม แล้วจักสอบนะแต่ละเที่ยว
ซาวปลายอ้าย
ซาวปลายอ๋อโดยโดยโดย
โดย
บัดนี้หลังจากที่เรือนชานแล้วนี่ อันกระตุบนี่เด้ซะ
กะเมียนนี่ก่อนแหละ
เอาไว้นี่ก่อนบ่
โดยกะบัดมาเฮ็ดทาน
โอ
<laughs> สิบ่มีบ่อนนอน
้อ๋อ มาเฮ็ดเที่ยวมาเฮ็ดทานอยู่พี่บ่บัดนี้นะ
โดย
กลางคืนแหละไปนอนอยู่พู้น
อ๋อ โอ้ ก็ถือว่าหม้องนี้หม้องซนหม้องเซาหม้องเฮ็ดเวียกเนาะ
โดย
โดย
โดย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 
ถ้าเราบ่ได้เฮ็ดถ่านก็ไปอยู่พู้น แต่ก็ไปนอนทุกคืนนั่นแหละ
อ๋อ
ถ้ามีถ่านจั่งมานอนเฝ้าอยู่พี้
โอ้แบบว่าเราคอดเราหยังน่ะเนาะก็เรา ระหว่างที่เราแก่ไม้มาหยังไว้อะนำบ่
โดย
โดย
เราก็มานอนอยู่พู้นก่อน
โดย
ถ้าจังหวะที่เราจูดเราหยังก็กลับมานอนอยู่พี่
โดย
โดย
อืมเพื่อเผา ให้มันไหม้เบิด เรื่องเรื่อง อ้าเนาะดีใจนำซะ <laughs> ไปเบิ่งนี่ยังบ่ได้ยังเพิ่นยังบ่ได้ลงมือหยังเนาะ
โดย
ยัง
เพิ่นว่าประมาณอีกสองสามมื้อสิมาทางสร้างให้
อืม โอ้เพิ่นสิทางสร้างก่อนแม่นบ่
โดย
โดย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  อ่าอ้ายก็บ่ได้รู้เด้ว่าอยู่ไส เรือนน่ะ
โดย อยู่เทิงพู้นเดะบ่อนดินน่ะ
อ๋อ อ่าอยู่ที่อันแถวลงภูแม่นบ่แม่นบ่
บ่ภาค
บ่แม่นบ่
ในบ้านอันนี้และบ้านตัวนี้
ทางตัวนี้ ในบ้านนี่แหละ
อ๋อ อ้าบ่เป็นหยังดอกมื้อใดมื้อหนึ่งก็สิได้เห็นน่ะเนาะ
โดย
โดย
แล้วสิเชิญอ้ายมาขึ้นเรือนนำอยู่บ่
โดย
เชิญ
บ่เชิญ บ่ได้
บ่กล้าขึ้นผู้เดียว
บ่กล้าขึ้นผู้เดียว
แม่นแหละ
โอ
ได้ย้อน้ลูกย้อนหลานได้ลูก
โดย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 กินข้าวกินน้ำกับ
ลูกเอ้ย
อ่า
ข้าวมันไก่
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 โดย
โดย
อันนี้คือข้าวเช้าคือข้าวเพล
อัน
ข้าวเช้า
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 โดย
โดย
เอ้าข้าวเช้าตอนนี้มันเพลแล้วเดะนี่มันสิ
เอาส
เพราะว่ามื้อเช้านี้ตื่นมาแล้วเฮ็ดทาน
เป็นให้ลงมือเฮ็ดอันนั้นแต่เช้า
อ๋อ
กวาดอันกองพื้นแต่เช้าเลยบ่ทันกิน พอดีเพิ่นมาเลยชวนไปเบิ่งก็เลยไป
บ่
โดย
ตอนนี้ก็เป็นบ่ายสองสิบ่ายสองโมงอยู่เนาะหาสิกินข้าวเช้า ปาโธ่ขยันแท้
พอแห้งจังแล้วลูกเอ้ย
<laughs> เออ โดยโดยโดย
ตัวใดคดก็ตัดอีกครึ่ง
อ๋อ
คันบ่ตัดก็ลุลูกโลลงบ่ไหมเป็นใหม่คือเก่า
ก็มีแต่ให้ยายเนาะบัดนี้ให้ยายนอนอยู่พู้นบัดนี้
โดย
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 ก็ไปนอนนำกันแหละ ถ้าตอนแลงน่ะ
อา
นอนเบิดหมู่นี่แหละ
โดยโดยก็คือเว้าแหล้วเนาะว่าถ้าเราอั่น เราเราจุเนาะเราจุเตาเนาะถ้ามันติดแล้วเราจั่งได้มานอนพี้
โดยเราเผาถ่านแล้วสิมานอนเฝ้า โดย
โดย
อืม
มานอนก็มีแต่พวกน้องแหละมานอน
มาหด
แม่เฒ่าน่ะนอนพู้น
มาหดมาอันนั้นลูกหดเอาน้ำหด
โดยโดย อ๋อจ้าๆฝนก็ตกสองสามมื้อเฮ็ดหยังบ่ได้เลยแม่นบ่กินนี่
โดย
จักสิแม่นยามร้อนหรือยามหนาวเนาะงงกันเบิดเลยตอนนี้
ที่อัน
อาบัดนี้สิไปไสซะบัดนี้หลังจากนี้
ตอนแลงก็สิกองฟืนนี่
สิกองพื้นคือเก่า
โดย
โอ้ โดยโดยแสดงว่ากินข้าวบ่ทันอิ่มแม่นบ่ให้มากวนก่อนบ่
จะอิ่มอยู่
<laughs> หัว แม่นอีหลีนี่ <laughs> แม่นอีหลีนี่แม่นบ่ แม่นบ่ความจริงแม่นบ่
กิน
<laughs> เอ
คนละกล่อง
อ
อิ่มแล้ว
อีไม่ปาน
อิ่มแล้วบ่
โดย
อืม โดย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  ก็นั่นแหละหลังจากเรือนชานแล้วแล้วก็รักแพงกันไว้คือเก่าหั้นน่ะเนาะ
โดย
เป็นอ้ายเป็นน้องกันไว้คือเก่ามาเยี่ยมมายามกันคือเก่า
โดย
โดย
แม่น
นับถือรักแพงเบิดทุก
โดย
โดย
คนหั้นแหละ ถ้าบ่มีพวกอ้ายมาช่วยก็คือสิบ่มีมื้อนี้วันนี้ดอก
โดย อ่าโดยโดยโดย ก็บุญของเจ้าคือกันนั่นน่ะเนาะ
โดย
ก็บุญไผบุญมันอีหลีเดะ ก็หลายๆครอบครัวเนาะที่อ่าทางอั่นทีมงานเราก็ได้ไปช่วยเหลืออยู่แต่ว่า อ่าเปอร์เซ็นต์ที่สิได้เรือนได้ชานก็จึงเป็นไปที่ยาก
โดย
โดยก็แล้วแต่ดวงไผดวงมันคือกันเนาะอันนี้ก็แล้วแต่เพิ่นสิอยากช่วย
โดย
<laughs> ความรู้สึกก็ดีใจแรง
ดีใจสุดๆแหละ
โดย <chuckles>
บ่คิดว่าสิมีมื้อนี้วันนี้
อื ม
หาเงินแต่น้อยจนใหญ่ก็บ่ได้ปานนี้
บ่
โดย
โอ้เคยไปเป็นลูกน้องเขาบ่แบบว่าเฮ็ดเวียก
ก็เคยอยู่เฮ็ดทุกอย่าง
ได้เงินเดือนเท่าใด
ก็บ่หลายประมาณห้าหกแสนนี่แหละ
โอ้คิดว่าหาเงินปีหนึ่งนี่สิได้บ่สักอันไม้เรือนนี่บ่ได้บ่
บ่ได้เลย โดย
เพราะว่าเราต้องซื้อข้าวกินนำเนาะ
โดย ญาติซื้อข้าวแหน่ ซื้อแนวกินแหน่
โอ้ โดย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 
เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างก็บ่ได้ปานนี้ดอก
โดยโดยโดย
แม่เพิ่นช่วยมาก็ขอบบุญขอบคุณนำเพิ่นหลายหลาย
โดยโดยโดย อ่าซึ่งน้ำใจดีใจนำแล้วก็ได้
โดย
อะ ก็สิบ่บ่ร้อนแดดปานใดเนาะอากาศดีมื้อนี้ มันบด นี่เนาะพี่น้องอันทางอัน น้องกับอ้ายเพิ่นก็กำลัง ช่วยกันทำมาหากินอยู่ <laughs> เอ้ย เปิด พุ่นน่ะ โอ้ สันดีเด้นี่
มันตายเดี๋ยวมันบ้าอยู่
<laughs> ตายบ่ เอาไปตู้เฮ็ดหยังจะไปตู้นั่น นั่งให้กำลังใจ <laughs> ไปตู้นั่งให้กำลังใจพี่น้องเอ้ยกำกับนะผู้กำกับนะพี่น้อง กำกับ
ก็เฮ็ดบ่ได้
โดยผู้นี้นั่งกำกับนี่นี่บ่แม่นบ่แม่นเด้อเถียงเพิ่นบ่ได้เด้เพิ่นผ่านมาก่อนเด้ อืม
ฮะ
ใครแต่มันบ่แดดเนาะ
โดย
คำมันแดดนี่ป๊อตัวโอ้ระวังเด้อ ที่แรกพี่น้องเอ้ยนักไปแต่ละอันเพื่อสิ อ่ากองไล่ ต้องเลี้ยงให้มันได้หลายที่สุดนะให้มันได้แนบแนบเข้าไปที่สุดแล้วก็เอาอันน้อยๆนี่ สอดเข้าไปเนาะ เคยอยู่ได้เห็นว่าก็ได้
เคยอยู่บ่
<laughs> เคยอยู่ ให้กับลูกสหายสนาคือกันนี่แหละ อืม กำลัง กำลังก่อ คิดว่ามื้อใดสิได้จูดนี่
สองสามมื้อ
อีกสองสามมื้อเนาะ โอ้ กันเมื่อย อืมแบกด้วยน้องจ่าตี ไอ้ประโยคไอ้ชื่อได้หลังฮักเด้ <laughs> ระวังหลังฮักเด้อ เออ แล้วว่าสิย่อใส่กันเพิ่นบ่ย่อใส่บ่าอ้ายเฮ้ย ย่อใส่บ่าอ้ายปึ๊บรถ ผู้เสียสละเนาะ อืม อึบอึบอึบ ตัวน้อยมันเนี่ยเฮาไปสอดอ่าที่มันเป็นตามนั้นเป็นปอง ถ้ามาอากาศดีสิกะใครอยู่ ถึกช่วงแดดนี่ป๊อด โดยโดยโดย ก็เคยเฮ็ดอ่า คือเฮาก็เฮ็ดแต่กี้แบบแบบนี้ก็เคยเฮ็ดอยู่หักอยู่บ้านเฮาบ่ค่อยได้เฮ็ดแบบนี้ได้แหม บ่บ่ได้สู่เฮ็ดแบบนี้ อ่ามีแต่แบบเตาอบ บ่เป็นบ่อ๋อแต่มันเมื่อยแม่ เมื่อยเมื่อยเมื่อยกว่าตัวนี้อีกเด้ เพราะว่า ต้องลงไปอยู่ในป่าเตาแล้วก็อ่าเลี้ยงไม้แบบโอ้ <laughs> ตัดเนาะแล้วก็ ตัดแบบว่ามันสั้น มันยาวจังซี้ก็ต้องสอดเข้าไป ตัวนี้เนี่ยแต่ว่า ถ่านมันมันบ่ค่อยอยากดี มันบ่คือตัวนั้น แต่ว่าอันนี้ก็ได้ไวกว่านะคือว่านะ
อันนี้นะคือว่าที่เรือดำๆมันเนี่ยสองอาทิตย์ที่ดู
โอ้
ใหญ่
โดยโดยโดย
ทอดไฟทอดไฟ ไฟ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 แล้วก็ไฟ อยู่ ที่เลยไม้ที่เออที่ตก ไฟสบาย
โดยโดย เออสู้ๆน้องละ <laughs> อึบอ๋อหลังหักแล้วเฮ้ย บ่ไหวคือกันได้แบบสิ <laughs> โอ้ย โอ้ย
เคยแบกอยู่
เคยแบกอยู่หัก มันสิมาเป็นที่หลังกันติ ยันเกิดขึ้นมาที่หลังตายแล้วเอ้ย <laughs> โอ้ยเนาะสิได้พี่น้องเอ้ยเบื้องหลังในการทำงานของน้องๆเพิ่นนี่แหละ
ปีใหญ่เราใครแน่ตอนเก่าปี
เออตอนเก้าปี
ที่ตอนเก่าปีลูกเก่าปี
โอ้
ห่างกันอยู่
โดยโดยโดย
อยู่อยู่
สอบบ่แม่แต่เพิ่นยังน้อยๆนี่เพิ่นสอบบ่
บ่ได้
บ่ได้สอบบ่
บ่
คนใดดื้อกว่ากัน
บ่ได้ บ่มีใครดูสักคน
บ่มีไผดื้อเลย
ดง
โอ้
โอ้มันบ่ได้มา เห็นนั่นนี่เลย
เนาะ
นี่ก็แล้ว
ก็ สิว่าจั่งใดก็คือดีก็ดีบ่มีแดดแหละมื้อนี้ อากาศตัวนี้แหละ <laughs> คำเรื่องดีนี่สุดๆนี่ จะว่าบ่มีแดดเลยจั่งใดก็ฝนตก แม่นแม่นตกเบิดคืนเบิดมื้อวานนี่นะ ฝนตกลงมาก็จูดบ่ได้อีกนี่พี่น้อง
เอาตัวน้อยมาสอดอาหารดิ
เอาหน่อยนี่แหละค่ะ
เนี่ยอาชีพเบื้องหลังเนาะ ซึ่งอ่า หน่อยนักเนาะสิได้เห็นอ่าน้องๆเพิ่นได้ อ่าเบื้องหลังเผาถ่าน ยกไม้ยกสิเนาะหน่อยนักสิได้มาเห็น เนื่องจากว่า เรามาแต่ละเที่ยวแต่ละเที่ยวก็สิเห็นแค่ เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเนาะพี่น้องมีแต่ว่า เพิ่นเว้าแต่ปากซื่อๆว่าเฮ็ดถ่านเฮ็ดหยังเนาะก็ยังบ่ได้บ่ค่อยได้เห็นเบื้องหลังของน้องๆได้เฮ็ดแบบซี้นะ แต่วันนี้ก็ลมนะพี่น้อง อ่าเสียงลมก็สิรบกวนแหน่เด้อ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าในเบื้องหลังอ่าในการทำงานของน้องราตรีเพิ่นกับอ้ายเพิ่นนี่แหละเนาะกับยายยายก็สิเป็นผู้นั่งผู้กำกับ <laughs> เราเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วมีแต่นั่งให้กำลังใจหลาน น้องราตรีก็บ่ใช่ถุงมือจ้ะบ่บ่มักอีก
โดย
มันมันแบบว่าเฮายกบ่ถนัดบ่
โดย
โอ้มันแบบจากมื่นนะเนาะพี่น้องมันจากลื่นนะ มันจับเฮามันบ่มันบ่เหนียวนะคำว่าอันใส่ถุงมือนะ
เจ็บแอวย่ออะไร
เจ็บเอว <laughs> โอ้ยเนาะจักสิว่าจังใดแหละ
แต่โตเนาะแต่ใหญ่มาก
โดยโดยโดย ค่อยๆเฮ็ดนะเฮ้ย นักหลายก็ พักก่อนแล้วเอาเหือเอาแฮงก่อนแล้ว ฉันก็อยู่ ฝืนเจ้าของหลายก็ หลายคนได้อันว่าคนเฮ็ดทานอยู่บ้านเฮาก็ แอวแอวไปก่อนนี่ แอวกับบ้านี่แหละ บางเทื่อเกินกำลังนี่ซะเกินกำลังยกไม้เนาะ ไม้ท่อนหนึ่งบ่แม่นว่าเบาๆเด้อพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้เฮ็ดตลอดบ่เคยพักจักเทื่อ
น่ะนั่นแหละ ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดต่อเนื่องบัดนี้เนาะ
พักแล้วจักสิเอาหยังกิน้
โอ แล้วไปเช็กแล้วไปเช็กอันลอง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 หวานเบิ่งอยู่บ่
อะไร
ร่างกายเจ้าของอะ
เสียงอะไรก็
เช็กอันสุขภาพเจ้าของแอวนี่นะเอ้า
บ่
ลองไปเช็กเบิ่งหน่อยเด้อ
โดย
<laughs> มีเงินมีคำกะ บ่ไหวเด้อซื้อยามากินนำได้บัดที พอเฮาฝืนกำลังเกินไปก็บ่ได้ พอเฮ็ดกับไม้กับหยังหนักอยู่แล้ว ประมาณนี้พี่น้องเบื้องหลังเพิ่นเนาะ อ่าโอเคมื้อนี้อ้ายบ่กวนแล้วซะเนาะโดยอ้ายก็สิได้ขอตัวกลับเมื่อแล้วสิได้เอาข่าวสารไปให้เพื่อนซ่านหลังนั้นก่อนเนาะ
โดย โดย
โดยโดย
โดยดีใจนำอยู่ดีมีแฮง
โดย
เดินทาง
อ้าย
<laughs>
ปลอดภัย
ก็
โดย
อ้ายอยู่ดี
คือกัน
โดย
มีแรง
บางเทื่ออ้ายก็ สิได้แวะเข้าไปเบิ่งอยู่ดอกเพื่อนซ่านก็
โดย
<laughs> อยากเห็นอยู่จักสิเป็นจั่งใด โอเคอ่ะสบายดีก่อนเด้อหลายก็ไม่ตู้โดยสบายดี
โดยสบายดีอ้าย โดย
สะอาดสะอาดเนาะเฮือนเพิ่น <laughs> โอ้ นี่เนาะพี่น้องอันไม้ ทานน้องราตรี กับอ้ายเพิ่นนั่นแหละเนาะแล้วก็ยายนะ เพื่อสิได้เงินมาโอ้พี่น้องบ่ได้เรื่องง่ายๆเนาะ เพื่อสิจูดเบิดนี่ก็ต้องเผาต้องคุมเนาะยันอ่าไหม้ ยันไหม้ถิ่มไปซื่อๆเวลาไฟติดเนาะพี่น้องก็คืออ่าทางน้องเพิ่นก็คือบอกเนาะว่า อ่า ถ้าเฮือนซานแล้วแล้วก็ก็มาพักมาเซาอยู่มาซนอยู่พี่คือเก่า ถ้ามื้อใดได้จูดถ่านจูดหยังก็เนาะยามมื้อแลงก็มานอนพู้นเพิ่นว่า ก็ดีใจนำเนาะพี่น้องบ่ยาวก็ยังบ่ได้เห็นจักเทื่อดอกอันว่าที่ดิน เพิ่นที่อันทางเอื้อยบุญซื้อให้น่ะเนาะแล้วก็เฮือนซานตอนนี้ก็ทางบ่เตียงทองเนาะสิได้อ่าปลูกสร้างให้พ่อแม่พี่น้อง บ่ยาวก็ยังบ่ได้เห็นจักเทื่อแต่ไม้เฮือนไม้ซานเพิ่นน่ะบ่ยาวเข้าไปเห็นอยู่ อ่า หม้องเอื้อยหล้าเนาะ ซึ่งก็เป็นผัวเอื้อยหล้าเนี่ยที่พาไม้ให้ น้องราตรีเพิ่นนะ ก็บ่ยาวถ้ามีบ่ยาวมีโอกาสบ่ยาวก็สิได้เข้าไปอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะเฮือนซานน้องราตรี อ่ะโอเคพี่น้องจั่งใดสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็ อ่าเอาข่าวสารมาให้เฮือนซานหลังนี้แหละเนาะก็เลย จั่งใดก็ได้เข้าไปเล่นนำน้องราตรีซะเนาะ <laughs> เพราะว่าก็มาเยี่ยมมายามกันเนาะได้เข้าได้เข้ามาหาแล้วก็ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเนาะที่ เข้ามารับชมคลิปของบ่ยาวขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนที่เป็นกำลังใจให้บ่ยาวตลอดตลอดมาเนาะ ก็ขอบคุญขอบคุณทุกๆคนถ้าคลิปนี้บ่ยาวเฮ็ด ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง อ่าบ่ยาวก็ขอบคุญขอบคุณคือเก่าเนาะที่ อ่าสนับสนุนช่องของบ่ยาวมาฮอดจนถึงมื้อนี้สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่ยาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อให้บ่ยาวได้ทำคลิปดีๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็สิได้ขอตัวอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วบ่ยาวก็สิขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่ทุกคนเจอกันโอกาสหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี